ตอนที่ สี่ ภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชีย เนื่องจากทวีปเอเชียมีเนื้อที่กว้างใหญ่ มีลักษณะภูมิประเทศ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การปกครอง และการแบ่งภูมิภาคแตกต่างกัน เพื่อความสะดวกในการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับทวีปเอเชีย ในที่นี้จึงแบ่งออกเป็น ห้า ภูมิภาคดังนี้ หนึ่ง ภูมิภาคเอเชียกลาง สอง ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ สาม ภูมิภาคเอเชียใต้ สี่ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ห้า ภูมิภาคเอเชียตะวันออก สำหรับประเทศรัสเซียซึ่งมีดินแดนอยู่ในทวีปเอเชียและทวีปยุโรปไม่จัดเป็นประเทศในทวีปเอเชีย หนึ่ง เอเชียกลาง เป็นเขตทุ่งหญ้าและทะเลทราย ไม่เหมาะสมในการเพาะปลูก ผู้คนจึงนิยมเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน บริเวณทะเลแคสเปียนมีทรัพยากรแร่ปิโตรเลียม จึงเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ การเพาะปลูกพืชต่างๆ พบได้ในประเทศจอร์เจียและอาร์เมเนีย เนื่องจากมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน สอง เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย จึงไม่เหมาะในการเพาะปลูก แต่มีการพัฒนาเทคโนโลยีและระบบชลประทาน ทำให้เพาะปลูกได้ แต่อย่างไรก็ดี ทะเลทรายก็ยังคงเป็นแหล่งปิโตรเลียมที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของโลก ที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส มีความอุดมสมบูรณ์ จึงเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและเพาะปลูก ประชากรที่เคยเร่ร่อน จะเลี้ยงสัตว์ ค้าขายเป็นกองคาราวาน และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ได้อพยพเข้าสู่เมืองใหญ่มากขึ้น สาม เอเชียใต้ ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ เป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมที่สำคัญของโลก และมีอิทธิพลต่อชาติต่างๆในเอเชีย ที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญ และมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น ด้วยพื้นที่กว้างใหญ่ มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ประชากรมีการศึกษาดี อินเดียจึงพัฒนาอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีจนเจริญก้าวหน้า เช่น ซอฟต์แวร์ ยานยนต์ สี่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่ราบลุ่มน้ำ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญ และมีประชากรอาศัยหนาแน่น ขณะที่บริเวณชายฝั่งทะเลเหมาะแก่การทำประมง และเติบโตเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญ เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย หมู่เกาะภูเขาไฟ เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มักได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวและภูเขาไฟปะทุ ห้า เอเชียตะวันออก ที่ราบลุ่มเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ และมีประชากรหนาแน่น อารยธรรมจีนมีอิทธิพลต่อชาติต่างๆ หลายชาติในทวีปเอเชีย เนื่องจากมีแรงงานมาก และทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ทำให้จีนเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของเอเชียและโลก สรุปตอนที่สี่ ภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชีย หนึ่ง ภูมิภาคเอเชียกลาง เป็นเขตทะเลทราย นิยมเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน มีทรัพยากรแร่และปิโตรเลียมเป็นทรัพยากรที่สำคัญ สอง ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย เป็นแหล่งปิโตรเลียมที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของโลก สาม ภูมิภาคเอเชียใต้ มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ทั้งที่ราบลุ่มแม่น้ำคงคา ที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุ อินเดียเป็นชาติที่มีอิทธิพลต่อทวีปเอเชีย สี่ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เมืองท่าค้าขายที่สำคัญ เช่น สิงคโปร์ ห้า ภูมิภาคเอเชียตะวันออก ที่ราบลุ่มเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญ และมีประชากรหนาแน่น อารยธรรมจีนมีอิทธิพลต่อทวีปเอเชีย